ดีครับผมแอร์เมืองธนนะครับวันนี้ผมนำเหรียญเก่าของเมืองสมุทรปราการมาให้ชมกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญวิวพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อปี 2470 นะครับเป็นที่ระลึกครบรอบ100 ปีของเมืองสมุทรปราการนะครับ นี่ ด้านหลังครับจะเขียนว่าอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงข้างกระบอกนะครับ นี่ ทองแดงข้างตัดกระบอกครับ คลาสสิกครับ หายากครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชา สนใจส่งมาสอบถามตามที่อยู่ด้านหลังที่ให้ไว้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ